สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาพบกันในช่วงหัวค่ำวันนี้นะครับวันจันทร์ที่ 6 พฤศจิกายน 2566 นะครับเดี๋ยวเรามาติดตามในส่วนของสถานการณ์ฝนนะครับที่ถล่มหนักในหลายพื้นที่อยู่ในช่วงหัวค่ำนี้ ต้องเรียกว่ามาตามนัดนะครับเดี๋ยวไปเช็คนะครับว่ามีฝนที่ไหนบ้างนะครับดูจากข้อมูลเรดาร์ของทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ มาเริ่มกันที่ในโซนภาคเหนือนะครับตอนนี้ฝนถล่มหนักอยู่ที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะครับอำเภอแม่อายเชียงใหม่บางส่วนนะครับอำเภอชัยปราการเชียงใหม่เกือบทั้งอำเภอนะครับอำเภอเมืองเชียงรายบางส่วนอำเภอแม่สรวยเชียงรายบางส่วนนะครับอำเภอเชียงดาวเชียงใหม่บางส่วนมีฝนนะครับเช่นเดียวกับในโซนของอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ อำเภอกัลยาณิวัฒนาเชียงใหม่ฝนถล่มหนักนะครับเช่นเดียวกับอมก๋อยเชียงใหม่บางส่วนนะครับที่มีกลุ่มฝนหนักในช่วงนี้ อำเภอแม่สอดจังหวัดตากบางส่วนมีฝนนะครับเช่นเดียวกับพบพระจังหวัดตากนะครับนี่คือกลุ่มฝนในโซนภาคเหนือตอนบนนะครับ เดี๋ยวดูในส่วนของทิศทางกลุ่มฝนนะครับค่อนข้างจะกระจายตัวแล้วก็ แช่ค่อนข้างจะนานนะครับนี่คือในส่วนของทางด้านภาคเหนือตอนบนนะครับไปดูภาคเหนือตอนล่างนะครับเรดาร์จากจังหวัดพิษณุโลกนะครับเรดาร์สนามบินพิษณุโลกตรวจเจอกลุ่มฝนอยู่ที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับ อำเภอพบพระจังหวัดตาก อำเภออุ้มผางจังหวัดตากนะครับอำเภอสังขละบุรีกาญจนบุรีอำเภอหนองไผ่เพชรบูรณ์อำเภอวิเชียรบุรีเพชรบูรณ์นะครับอำเภอชัยบาดาลลพบุรีอำเภอโคกสำโรงลพบุรีอำเภอสระบัวลพบุรีนะครับอำเภอเมืองลพบุรีอำเภอหนองโดนสระบุรีนะครับ อำเภอห้วยคดอุทัยธานี อำเภอลานสักอุทัยธานีนะครับแล้วก็บ้านไร่อุทัยธานีบางส่วนมีฝนนะครับเช่นเดียวกับชาติการพิษณุโลกบางส่วนมีกลุ่มฝนนะครับเดี๋ยวดูทิศทางกลุ่มฝนกลุ่มนี้นะครับ ก็เคลื่อนตัวจากทางด้านล่างขึ้นด้านบนนะครับจากทิศใต้ขึ้นไปด้านเหนือนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะกระจายตัวแล้วก็แช่นานนะครับในส่วนของกลุ่มฝนกลุ่มนี้นะครับ ไปดูในโซนของภาคอีสานนะครับนี่นะครับฝนถล่มหนักทางด้านโซนอีสานตอนล่างนะครับมาตามนัดนะครับ ก็มีกลุ่มฝนอยู่ที่ อำเภอกุชินารายกาฬสินธุ์นะครับอำเภอหนองพอกร้อยเอ็ด อำเภอกุดชุมยโสธรอำเภอไทยเจริญยโสธรนะครับอำเภอเลิงนกทาอำเภอกุดชุมอำเภอทรายมูลอำเภอเมืองยโสธรฝนถล่มหนักนะครับเช่นเดียวกับมหาชนะชัยยโสธร อำเภอค้อวังยโสธรฝนถล่มหนักทั้งอำเภอนะครับ อำเภอ พนาอำนาจเจริญฝนหนักนะครับอำเภอปทุมราชวงศาฝนถล่มหนัก แล้วก็โซนนี้ก็จะเป็นยางชุมน้อยศรีสะเกษนะครับฝนถล่มหนักนะครับ ตรงนี้จะเป็นละหารทรายนะครับบุรีรัมย์ฝนตกหนักนะครับอำเภอคอนบุรีนครราชสีมาฝนถล่มหนักโชคชัยนครราชสีมาฝนหนักนะครับเช่นเดียวกับขามสแกแสงโคราชอำเภอพบพระอำเภอพระทองคำนะครับอำเภอโนนไทยบางส่วนมีฝนนะครับ วิเชียรบุรีเพชรบูรณ์มีฝนนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นเมืองวดีร้อยเอ็ดนะครับมีกลุ่มฝนหนองพอกร้อยเอ็ดมีฝนนะครับ ตรงนี้สว่างแดนดินสกลนครนะครับมีฝนบางส่วนนะครับแล้วก็เช่นเดียวกับเมืองบึงกาฬตอนนี้เริ่มมีฝนบางส่วนนะครับ อำเภอโซ่พิสัยบึงกาฬบางส่วนมีกลุ่มฝนนะครับฝนกระจายตัวนะครับคอนบุรีโคราชหนักนะครับ แล้วก็โชคชัยโคราชนะครับหนักละหารทรายบุรีรัมย์นะครับบ้านกรวดบุรีรัมย์ฝนหนักนะครับ เดี๋ยวไปดูทิศทางกลุ่มฝนกลุ่มนี้นะท่านผู้ชมทิศทางกลุ่มฝนก็เคลื่อนตัวจากทางด้านตะวันออกมาตะวันตกนะครับเคลื่อนตัวจากตะวันออกมาตะวันตกอย่างช้าๆนะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไปดูในส่วนของเรดาร์สกลนครนะครับ เรดาร์ของสกลนคร ตอนนี้ มีกลุ่มฝนอยู่ที่อำเภอสว่างแดนดินสกลนครนะครับ อำเภอกุดชุมยโสธร อำเภอเลิงนกทานะครับ อำเภอพนาอำนาจเจริญอำเภอตระการพืชผลอำนาจเจริญนะครับ อำเภอกุดข้าวปุ้นนะครับอุบลราชธานี อำเภอม่วง30อุบลราชธานีนะครับอำเภอเขื่อนในอุบลราชธานี อำเภอค้อวังยโสธรนะครับมหาชนะชัยยโสธรพนมไพรร้อยเอ็ดนะครับ ศิลาอาสน์ศรีสะเกษ ยางชุมน้อยศรีสะเกษนะครับก็เป็นกลุ่มฝนในโซนทางด้านอีสานตอนล่างที่อาจจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับสว่างแดนดินสกลนครนะครับเดี๋ยวดูทิศทางกลุ่มฝนนะครับท่านผู้ชมมีกลุ่มฝนจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับอาจจะเข้ามาเติมในโซนอีสานได้ในช่วงดึกๆนะครับแต่ตอนนี้ทางด้านอีสานตอนล่างนี่ฝนถล่มหนักนะครับถล่มหนักอย่างต่อเนื่อง เดี๋ยวไปดูในโซนทางด้านเรดาร์ของชัยนาทนะครับเรดาร์ภาคกลางนะครับนี่นะครับภาคกลางตรวจเจอกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากนะครับอุ้มผางจังหวัดตากอำเภอลานสักอุทัยธานีบ้านไร่อุทัยธานีทองผาภูมิกาญจนบุรีสังขบุรีกาญจนบุรี อำเภอไซโยกกาญจนบุรีนะครับอำเภอศรีสวัสดิ์กาญจนบุรี อำเภอ เมืองลพบุรีนะครับอำเภอสระโบสถ์ลพบุรีอำเภอชัยบาดาลลพบุรีโคกสำโรงลพบุรีนะครับ อำเภอหนองแคสระบุรีหนองเสือปทุมธานีอำเภอเมืองปทุมธานีนะครับ อำเภอปากเกร็ดนนทบุรีอำเภอดอนเมืองเขตดอนเมืองนะครับมีฝนนะครับ อำเภอราชสารฉะเชิงเทราอำเภอบางน้ำเปรี้ยวฉะเชิงเทรามีฝนนะครับเช่นเดียวกับเมืองฉะเชิงเทราอำเภอบ้านโพฉะเชิงเทรานะครับแปลงยาวฉะเชิงเทรา อำเภอเมืองชลบุรีนะครับ โชคชัยโคราช คอนบุรีโคราชนะครับ เมืองราชบุรีฝนหนักนะครับอัมพวาฝนหนักบ้านคาราชบุรีบางส่วนนะครับ ตรงนี้สมุทรสาครบ้านแพ้วนะฝนหนัก เมืองปทุมธานีฝนหนักสะพานสูงกรุงเทพเขตสะพานสูงฝนหนักนะครับ เมืองฉะเชิงเทรานะครับบางน้ำเปรี้ยว อำเภอหนองแคสระบุรีฝนหนักนะครับอำเภอหนองเสือปทุมธานีอุทัยพระนครศรีอยุธยาเมืองลพบุรีฝนหนักนะครับหนองโดนสระบุรีอำเภอสระโบสถ์ลพบุรีนะครับอำเภอโคกสำโรงลพบุรีชัยบาดาลลพบุรี อำเภอเมืองราชบุรีนะครับบ้านคานะครับไซโยกกาญจนบุรีเมืองกาญจนบุรีนะครับนี่คือกลุ่มฝนในโซนภาคกลางที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับเดี๋ยวดูทิศทางกลุ่มฝนนะท่านผู้ชม ก็เคลื่อนตัวจากตะวันออกไปตะวันตกอย่างช้าๆนะครับก็ถือว่ามาตามนัดในโซนภาคกลางนะครับ เรียกว่าฝนค่อนข้างจะหนักในหลายพื้นที่นะครับไปดูในโซนสมุทรสงครามนะครับดูเรดาร์สมุทรสงครามนี่นะครับมีกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากอยู่โซนตะวันออกและภาคกลางนะครับ โคกสำโรงลพบุรีชัยบาดาลลพบุรีเมืองลพบุรี หนองโดนสระบุรีหนองแคสระบุรีนะครับอุทัยอยุธยาภาชีอยุธยาวังน้อยอยุธยานะครับ บางคล้าฉะเชิงเทราเมืองฉะเชิงเทรา อำเภอบ้านโพฉะเชิงเทราพานทองชลบุรีแปลงยาวฉะเชิงเทราสนามชัยฉะเชิงเทราบ้านบึงชลบุรีนะครับ อำเภอแกลงระยอง อำเภอนายอามจันทบุรี อำเภอเมืองระยองนะครับอำเภอบางระมุงชลบุรีเมืองปทุมธานีลาดหลุมแก้วหนองแคสระบุรีอุทัยนะครับหนองเสือปทุมธานี เมืองลพบุรีโคกสำโรงลพบุรีชัยบาดาลลพบุรีนะครับโซนนี้ก็จะเป็นเมืองราชบุรีนะครับ อำเภอไซโยกกาญจนบุรีอำเภอศรีสวัสดิ์กาญจนบุรีทองผาภูมิ เมืองราชบุรีแล้วก็ปากเกร็ดนนทบุรีนะครับฝนถล่มหนักเดี๋ยวดูทิศทางกลุ่มฝนจากเรดาร์สมุทรสงครามนะครับ ก็เคลื่อนตัวจากตะวันออกมาตะวันตกนะครับมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมที่อยู่ในโซนนี้ต้องเฝ้าระวังในส่วนของฝนหนักนะครับไปดูในโซนภาคใต้นะครับภาคใต้ตอนนี้มีกลุ่มฝนอยู่ที่ท่าฉางสุราษฎร์ธานีนะครับ วิภาวดีสุราษฎร์ธานี อำเภอกาญจนดิษฐ์สุราษฎร์ธานี อำเภอถ้ำพนารานครศรีธรรมราช อำเภอฉวางนครศรีธรรมราช อำเภออ่าวลึกกระบี่ อำเภอทับปุดพังงา อำเภอท่าฉางสุราษฎร์ธานีมีฝนนะครับวิภาวดีมีฝนนะครับก็เป็นกลุ่มฝนที่ตกหนักต่อเนื่องนะครับในช่วงค่ำคืนนี้ แล้วก็ในโซนนี้นะครับ ภาคใต้ตอนล่างนะครับมีกลุ่มฝนอยู่ที่อำเภอถ้ำพรรณรานครศรีธรรมราชฉวางนครศรีธรรมราชนะครับกาญจนดิษฐ์นครศรีธรรมราชอำเภออ่าวลึกกระบี่ อำเภอเขาพนมกระบี่นะครับอำเภอเมืองกระบี่อำเภอเหนือคลองกระบี่อำเภอคลองท่อมกระบี่นะครับเกาะลันตากระบี่ แล้วก็หาดสำราญตรังปะเหลียนตรังย่านตาขาวตรังนะครับระงูสตูลเมืองสตูลนะครับ อำเภอเบตงยะลาอำเภอกาบางยะลา อำเภอจะแนะนราธิวาสศรีสาครนราธิวาสมันนังสตานราธิวาสสุขิรินนราธิวาสนะครับ แว้งนราธิวาสแล้วก็เบตงนะครับก็เป็นกลุ่มฝนที่ตกหนักต่อเนื่องในคืนนี้ทับพนรานะครับนครศรีธรรมราชนะครับ นาบอนนครศรีธรรมราชทุ่งสงนะครับกาญจนดิษฐ์สุราษฎร์ธานีบ้านนาสารครับเป็นกลุ่มฝนที่ตกหนักต่อเนื่องในช่วงค่ำคืนนี้นะครับเหนือคลองกระบี่ ทับปุดพังงานะครับก็เป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงหัวค่ำวันนี้นะท่านผู้ชมก็คือถ้าดูจากในส่วนของภาพรวมกลุ่มฝนดูเรดาร์ ภาพรวมของกลุ่มฝนจะเห็นว่ามีกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากนะครับที่กำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในช่วงค่ำคืนนี้นะครับครอบคลุมในส่วนของภาคเหนือภาคอีสานตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้ แล้วก็ที่สำคัญฝนในค่ำคืนนี้มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมถ้าดูจากในส่วนของเรดาร์ภาพรวมนะครับตรงนี้จะเห็นว่ามีกลุ่มฝนเป็นจำนวนมากที่กำลังก่อตัวอยู่ในช่วงนี้นะครับเป็นข้อมูลในช่วงหัวค่ำวันนี้นะครับท่านผู้ชมที่อยู่ในโซน ที่พูดไปนะครับอำเภอดังกล่าวเมื่อกี้นี้ก็เตรียมรับฝนชุดใหญ่นะครับ มีแนวโน้มที่จะเข้ามาเติมเรื่อยๆนะครับในส่วนของกลุ่มฝนกลุ่มนี้นะครับ ถือว่าเป็นกลุ่มฝนที่มาตามนัดนะครับช่วงกลางวันนี้อากาศร้อนจัด ช่วงบ่ายถึงค่ำโดยเฉพาะหัวค่ำนี่ก็คือมีกลุ่มฝนถล่มหนักในหลายพื้นที่นะครับ เป็นข้อมูลอัปเดตในช่วงหัวค่ำวันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่แจ้งข่าวสารในเรื่องสภาพอากาศในพื้นที่มานะครับขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ